สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของชิบะอินุค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะยังคงเกาะติดตามสถานการณ์ตอนนี้ค่ะก็มีปลาวาฬเข้าไปเก็บ ชิบะอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้กันนอกจากนี้ชิบะกำลังจะไปอินเตอร์ค่ะเข้าไปร่วมการแสดงงานโชว์นะคะระดับโลกนะคะเดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้เช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีข่าวอื่นๆที่เกี่ยวกับชิบะอีกนะคะนี่ก็คือข่าวสารสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะคลิปนี้ต้องบอกก่อนนะคะไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคลิปจะต้องมีการแจ้งเตือนเสมอนะคะสิ่งสำคัญก่อนที่เพื่อนๆหรือนักลงทุนนะที่บังเอิญมาดูคลิปนี้หรือผู้ที่ติดตามดิฉันอยู่แล้วนะคะก่อนที่จะเข้าไปเก็บไปซื้ออย่าลืมบริหาร3ข้อนี้เสมอนะคะนั่นก็คือบริหารเงินค่ะและก็นะคะความรู้รวมถึงข่าวสารทั้ง3ข้อนี้ค่ะนั่นคือการเตือนเสมอค่ะเราไปดูสภาพตลาดกันค่ะนะตอนนี้ตลาดนะคะ ในโซนของเอเชียตอนนี้เริ่มที่จะดาวลงบ้างเล็กน้อยแล้วนะคะก็คือยิ่งตอนนี้ในโซนเอเชียก็เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะฉะนั้นช่วงนี้ก็คงจะนะมีการเคลื่อนไหวราคาน่าจะไม่แรงค่ะบางเหรียญก็ลบไป 7% นะคะบางเหรียญก็พุ่งเขียวค่ะฉะนั้นอาทิตย์นี้นะคะจะเป็นการ ดิฉันเชื่อว่าน่าจะเป็นทิศทางในลักษณะของการพักตัวมากกว่านะคะเพราะมันจะมีการประกาศ ก็คือพูดง่ายอาทิตย์หน้าค่ะจะมีการประชุมของเฟดวันที่2นั่นเองนะคะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะราคาน่าจะพุ่งไม่เยอะค่ะเพื่อรออะไรรอการประชุมของเฟดวันอังคารค่ะดูได้จากบิตคอยน์ตอนนี้บิตคอยน์วิ่งอยู่ที่ 29,000 กว่านะคะฉะนั้นกรอบก็จะอยู่ระหว่าง 29,000 กับ 28,000 ค่ะเพื่อนหากจะดันขึ้นนะคะก็น่าจะดันขึ้นกลับไปที่เดิมก็คือ 30,000 เพื่ออะไรเพื่อรอเฟดประชุมวันที่2ก่อนนั่นเองนะคะนี่ก็คือการวิเคราะห์ของดิฉันนะคะ เรามาดูราคาของชิบะค่ะ ตอนนี้ค่ะชิบะก็ ดาวลงนะคะแทบจะไม่เห็นเลยช่วงนี้ชิบะก็ไซด์เวย์ออกข้างอยู่ที่ราคา10กว่าค่ะนะอยู่ระหว่าง10นะคะและก็ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเราเห็นอยู่แล้วนะคะว่าชิบะถูก ทุบลงไปที่04ตัวนะคะเนื่องจากก็มีรายใหญ่นั่นเองและก็มีนักลงทุนก็เทขายนั่นเองนะคะแรงตอนนี้อยู่ที่16ค่ะและก็ Market Cap อยู่ที่ 6.04 ค่ะ Volume การเทรดน้อยลงแล้วนะคะเนื่องจากราคาชิบะดาวลงดาวลงนั่นเองและก็พักตัวนานนะคะก็ทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่ค่ะที่มีความกังวลและกลัวค่ะออกจากตลาดมันเป็นธรรมชาติของนักลงทุนนะคะบอกได้เลยค่ะเพื่อนนักลงทุนที่ 90% ที่ไม่สามารถทำกำไรในตลาดได้ส่วนใหญ่ ก็จะออกจากตลาดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วหนังสือ ในเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนทุกเล่มค่ะ เท่าที่ดิฉันอ่านค่ะ เมื่อไหร่ ตลาดค่ะ พักตัวหรือย่อหรือแดง นักลงทุนกลุ่ม 90% จะออกจากตลาดค่ะ ฉะนั้นชิบะก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ คนที่กลัวก็ออกจากตลาดค่ะ และจะเข้ามาใหม่ก็คือชอบความเขียวค่ะ ฉะนั้นถ้าเป็นคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะเล่นระยะสั้นไม่ถือนะคะเพื่อนก็อาจจะเล่นระยะสั้นระหว่าง 1 เดือนไม่เกิน 3 เดือนก็จะออกจากตลาดไป และส่วนใหญ่ค่ะนักลงทุนที่เยอะที่สุดคือกลุ่มเล่นสั้นค่ะเพื่อน กลุ่มถือถือว่าน้อยมากค่ะในตลาดคริปโตนะคะส่วนใหญ่นะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ตลาดยิ่งผันผวนสูง ราคาชิบะ แช่นานๆแบบนี้นักลงทุนออกค่ะ และจะมาอีกทีเมื่อมีการปั๊มราคาขึ้นไปที่ 1112 หรือขึ้นไปจนถึง 1314 คราวนี้แหละ คนที่นะโอ้โหกลัวตกขบวนค่ะจะวิ่งเข้ามาค่ะนะมันเป็นเรื่องปกติค่ะนะฉะนั้นตอนนี้ก็นะต้อง ใครถืออยู่สิ่งสำคัญคือการวัดอารมณ์ของเราค่ะ อารมณ์คุณชนะตลาดได้หรือไม่หรือตลาดเล่นอารมณ์ของเราค่ะ ถ้าตลาดเล่นอารมณ์ของเรานั่นหมายความว่าเราก็จะออกจากตลาดไป แต่ถ้าเราชนะตลาดเพราะเราติดตามโปรเจกต์ เราติดตามโปรเจกต์และรออย่างเดียวรอเข้าสู่กระทิงใหญ่ค่ะ เมื่อเข้าสู่กระทิงใหญ่ทำกำไรไปใช้ชีวิตค่ะเพื่อนนะถามว่าเหมาะกับการเล่นระยะยาวไหมมันเป็นเหรียญมินอุปทานเยอะนะเราต้องบริหารเงินเราค่ะต้องกระจายความเสี่ยงและแบ่งเงินส่วนหนึ่งขายเอากำไรไปใช้ชีวิตค่ะถ้าเรามีเหรียญเยอะนะคะและส่วนหนึ่งก็อาจจะถือไว้ค่ะนะฉะนั้นอยู่ที่เราบริหารจัดการค่ะอยู่ที่ความรู้ของเราเป็นหลักนะคะเพื่อนวันนี้ก็มาแบบเกาๆหน่อยและก็มาแบบบริหารเงินหน่อยนะคะเราไปดูต่อค่ะเรามาเริ่มข่าวปลาวาฬก่อนเลยค่ะปลาวาฬบิ๊กนะคะบิ๊กปลาวาฬค่ะนะน่าจะเป็นกระเป๋าเดิมๆค่ะก็สะสมชิบะเพิ่มถึง 1.5 แสนล้านตัวค่ะ เรามาดูนะคะว่าประมาณปลาวาฬตัวนี้เป็นกระเป๋าเงินตัวไหนนะคะเป็นปลาวาฬที่อยู่ในอิทูเลียนค่ะซื้อชิบะถึง 1.55 ล้านดอลลาร์ค่ะ นะสะสมไปถึง105 billion ชิบะค่ะโดยนะคะเป็นการเข้าไปเก็บสะสมอย่างต่อเนื่องนะคะนั่นหมายความว่าเก็บสะสมคือเขามีอยู่แล้วและเขาก็ไปทยอยเก็บนั่นเองแต่เขาเป็นปลาวาฬตัวใหญ่ค่ะมีทรัพย์ พูดง่ายมีเงินเยอะก็ซื้อได้เยอะอย่างดิฉันนะดิฉันก็เป็นปลาวาฬเช่นเดียวกันค่ะนะเราต้องนะคิดว่าเราเป็นปลาวาฬก่อนค่ะเล่นแบบปลาวาฬอย่าเล่นแบบเม่าค่ะเวลามันไต่ขึ้นเราอย่าไปเก็บนะคะเพื่อนเราจะเก็บได้ตอนที่มันดาวลงค่ะต้องวางแผนการเก็บเท่านั้นนะคะฉะนั้นให้เราคิดไว้ก่อนกฎแรงดึงดูดนะคะแบ่งปันเรื่องกฎแรงดึงดูดอีกแล้วนะกฎแรงดึงดูดต้องเชื่อว่าเราเป็นนะคะปลาวาฬลงทุนสำเร็จค่ะ รับเงินก้อนใหญ่ค่ะเพื่อนต้องคิดไว้ก่อนเลยและ นะ เราเล่นแบบปาวานค่ะดิฉันทำคลิปไป1คลิปนะคะแบ่งปันเซียนคนสำเร็จคนรวยค่ะตอนที่เขาลงทุนใหม่ๆค่ะเขานะศึกษาพฤติกรรมปาวานและก็ลงทุนตามปาวานก็เลยทำให้เขากำไรพลิกชีวิตเปลี่ยนชีวิตเป็นมหาเศรษฐีเหมือนปาวานนะคะเคล็ดลับของเขาค่ะคือเล่นแบบปาวานดิฉันก็เลยก๊อปปี้เขามาค่ะนะก๊อปปี้คือเล่นแบบปาวานค่ะจะเก็บ วิธีการเก็บของเขานะคะเขาวางแผนพฤติกรรมปาวานและก็เล่นแบบปาวานคือถ้ามันขึ้นไม่เก็บเลยเก็บเฉพาะมัน down ลงและติดตามข่าวสารค่ะและดูว่ามันจะ down ลงอีกเมื่อไหร่และค่อยไปเก็บค่ะถ้ามันไม่ down ลงไม่ซื้อค่ะเพื่อนนะเราจะไม่ติดดอยนั่นเองนะคะฉะนั้นเราดูต่อนะคะข่าวนี้เขาบอกว่าปาวานสะสมชิบะนะคะกระเป๋านี้เก็บอย่างต่อเนื่องนะคะนะรวมแล้วก็เก็บชิบะเป็นมูลค่าถึงนะคะเพื่อน272โอ้โหดอล207,000นะเขาซื้อสะสมเนี่ยปาวานสะสมชิบะมากขึ้นโดยไม่มีใครขัดขวางโดยเพิ่มชิบะประมาณ 26.41 billion ค่ะคิดเป็นดอลลาร์ก็ประมาณ 200,000 กว่าดอลลาร์นะคะก็ซื้อสะสมนั่นเองนะณตอนนี้ค่ะปาวานกระเป๋าเงินตัวนี้ค่ะเขาสะสมเขาไม่ได้ซื้อทีเดียวนะทยอยเก็บย่อเมื่อไหร่เก็บนะเพื่อนลักษณะของปาวานที่เป็นรายใหญ่ๆเวลาเขาเก็บเขามักจะไม่ค่อยเก็บราคา0 4 5 0 4 ตัวค่ะเขาจะเก็บ05ตัวค่ะเพื่อนเมื่อมันเข้าสู่05ตัวค่ะเขาถึงจะเก็บนะคะและเวลาเขาเก็บทีเขาก็เก็บเยอะถ้า04ตัวเก็บไหมเท่าที่ดิฉันสังเกตเก็บเหมือนกันเก็บเฉพาะกรณี10ค่ะ04ตัวและตามด้วย10ถ้ามากกว่านั้นมันเป็นเรื่องของการซื้อการขายค่ะนะเหมือนกับปลาวาฬขายแล้วก็เวลาเขาจะปั๊มขึ้นนั่นเองเขาก็ต้อง ดันขึ้นก็ต้องซื้อค่ะและมันก็จะมี รายย่อยส่วนหนึ่งค่ะเข้ามาเก็บค่ะเขาก็ขายให้นะคะเพื่อน สิ่งหนึ่งค่ะปลาวาฬตัวนี้ค่ะเก็บสะสมชิบะรวมแล้ว 5.17 ล้านล้านชิบะค่ะคิดเป็นเงินประมาณ 53.33 ล้านล้านค่ะกระเป๋าเงินนี้เก็บสะสมอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแต่เราไม่รู้นะคะว่าเป็นของใครค่ะเขาก็ไม่โชว์ด้วยว่าเป็นกระเป๋าเงินของใครนะคะรวมแล้วก็ซื้อเยอะอยู่นะคะฉะนั้นนะส่วนการเผาชิบะไม่เยอะค่ะในช่วง24ชั่วโมงที่ผ่านมาเผาแค่หลักล้านเหรียญชิบะเองนะคะเพื่อน นี่ก็คือในส่วนของข่าวนี้ค่ะเราไปข่าวอื่นต่อค่ะข่าวนี้พูดถึงนะชิบะค่ะ พยายามที่จะไปติดท็อปนะคะไปสู่ระดับนะโลกนั่นเองนะและก็ไปตอนนี้กำลังจะมีการจัดงานแสดงประจำปีนะคะเกี่ยวกับบล็อกเชนและสินทรัพย์ดิจิตอลประจำปีนะคะเพื่อน และชิบะค่ะกำลังสร้างกระแสในการที่จะเข้าไป ประชุมกับงานนี้ค่ะ ชื่อว่า Consensus นะคะ ถ้าสะกดภาษาอังกฤษผิดอย่างไรต้องขออภัยนะคะ เป็นงานแสดงโชว์เกี่ยวกับ นะบล็อกเชนค่ะ สินทรัพย์ดิจิตอลคริปโตนั่นเอง เป็นตลาดคริปโตและบล็อกเชนค่ะ ในงานแสดงส่วนใหญ่ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ node หรือนะผู้ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับบล็อกเชนค่ะ ก็มักจะนะไปโชว์ผลงานค่ะ ไปออกการงานนั่นเอง และงานนี้ชิบะก็จะไปเช่นเดียวกันค่ะนะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการทำการตลาดของชิบะอย่างหนึ่งค่ะ เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะดิฉันจะอ่านข่าวแบบเร็วๆนะคะนะถ้าไม่มีอะไรมากก็จะข้ามไปเลยนะคะ ข่าวนี้พูดถึงชิบะ ChangeNOW วางแผนที่จะสนับสนุนชิบะ Realm ค่ะนะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลหน่อยนะว่านะ ChangeNOW คืออะไรนะ ขออภัยนะคะแชน ก็ แชนเจอนาวนะคะ แชนนะคะแคนขออภัยนะแชนนะ ชิงชิงชิงหรือแชนนาวนะคะถ้าสะกดภาษาอังกฤษผิดต้องขออภัยนะคะเขากำลังจะเข้ามาสนับสนุนบล็อกเชนของชิบะอินุค่ะนะดิฉันขออนุญาตเรียกคำว่านะคะชิน แชนแชนก็แล้วกันนะคะแชนนาวนะคะซึ่งเป็นบริการแลกเปลี่ยนคริปโตทันทีในนิวยอร์กค่ะเขาตั้งอยู่ที่นิวยอร์กนั่นเองก็คือสหรัฐอเมริกาค่ะ วางแผนที่จะสนับสนุนชิบะ Realm ซึ่งเป็นเครือข่ายบล็อกเชน ใน layer ที่2นะคะตามระบบนิเวศที่นะคะ ของ Ethereum ที่ออกแบบมาเพื่อปรับขนาดธุรกรรมด้านการเงินแบบกระจายอำนาจ DeFi นั่นเองนะคะเขาประกาศในทวิตนะคะเชงน่าจะเป็น ChangeNOW หรือเปล่าหรือนะ ดิฉันก็เรียกคำว่าแชนนาวนะคะเมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมานี่เองค่ะเขาก็มีการประกาศนั่นเองว่าเขาจะสนับสนุนบล็อกเชนของชิบะและก็กลุ่มสินนะกลุ่มเหรียญของชิบะ 3 เหรียญนั่นเองเพื่อให้ list เข้าไปในกระดานเทรดของเขานะคะก็มีเหรียญชิปเหรียญบอลเหรียญลิสนะคะเพื่อนทั้งหมด 3 เหรียญนั่นเองนะคะนี่ก็คือข่าวที่มีการแบ่งปันค่ะ ChangeNOW นะคะถ้าเรียกชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะคะ นะ ChangeNOW หรือนะคะแชนะหรือแชนนะคะแชนนาวนะคะ เตรียมรับนะชิบะนะคะด้วยการเปิดตัวชิบะ Realm บริษัทวางแผนที่จะขยายการสนับสนุนไปยัง solution การปรับขนาด layer 2ค่ะซึ่งขณะนี้อยู่ในช่วงของการ beta อยู่นะคะทดสอบระบบอยู่นั่นเองเขาทวิตว่าเขารู้สึกตื่นเต้นที่จะประกาศว่าเขากำลังจะวางแผนที่จะเข้าร่วมกับชิบะ Realm เรามั่นใจว่าเราจะนำหน้าการแลกเปลี่ยนขนาดใหญ่อื่นๆในการรวมและสนับสนุนชิบะ Realm นั่นเองนะคะดิฉันเชื่อว่าเขาน่าจะเป็นหนึ่งในปาวานที่แอบซุ่มซื้อชิบะไว้นั่นเองนะคะในกระเป๋าเงินของ Ethereum ที่ผ่านมาค่ะนอกจากนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาเป็นพันธมิตรโปรโตคอล และก็การแลกเปลี่ยนเปิดเผยว่ากำลังจะทำงานเพื่อจัดหาแผ่นฟอร์มด้วยเครื่องมือและโครงการพื้นฐานที่จำเป็นในการนำชิบะเลียมมาใช้และขยายการสนับสนุนไปยังโทเค็นและโครงการอื่นๆที่ใช้บนเครือข่ายนั่นเอง ในขณะเดียวกันเช้งนาวนะคะเป็นหนึ่งใน หลายๆบริษัทวางแผนจะรวมชิบะเลียมเข้ากับแพลตฟอร์มของตนนะเมื่อเปิดตัวนะคะเพื่อนนี่ก็เป็นถือว่าเป็นก้าวหนึ่งที่ถือว่าเป็นข่าวดีค่ะเพราะยิ่งมีหลายๆโปรเจกต์โครงการเข้ามาเปิดผ่านบล็อกเชนของชิบะหรือมาเป็นพันธมิตรร่วมกันนะคะก็ทำให้ชิบะมีอนาคตมากขึ้นค่ะและก็ดึงนักลงทุนใหม่ๆนั่นเองเรามาดูข่าวนี้สักเล็กน้อยค่ะข่าวนี้สำหรับมือใหม่นะคะหรือคนที่อาจจะเป็นนักลงทุนรายเก่าอยู่แล้วแต่ไม่เคยรู้ความหมายนี้เรามาทบทวนกันอีกครั้งค่ะชิบะเลียมคืออะไรนะคะโดย พื้นฐานแล้วชิบะเลียมเป็น solution blockchain layer ที่2 solution layer ที่2มีอยู่บนบล็อกเชนนะคะ layer ที่1นั่นเองในกรณีชิบะเลียมเป็น layer ที่2นะคะที่มีอยู่ด้านบนของ Ethereum Blockchain ซึ่งเป็น solution layer ที่1โครงการของชิบะเลียมสร้างบน Ethereum Blockchain ค่ะโดยมีสินทรัพย์ชิบะดั้งเดิมนะใช้คำว่าโทเค็น ERC-20 ค่ะ เครือข่ายชิบะเลียมถูกเสนอครั้งแรกเมื่อปี 2021 โดยนะคะ อาโยชิผู้สร้างชิบะ แต่จนถึงปี 2023 สิ่งต่างๆเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะคะในวันที่ 1 มกราคม 2023 บัญชีทวิตใหม่ชื่อชิบะเลียมได้เปิดตัวขึ้นทวิตเริ่มต้นประกอบด้วยอีโมจิและหมายเลข 2023 แต่เพียงไม่กี่วันต่อมาโพสต์เกี่ยวกับเครือข่ายชิบะเลียมก็เริ่มปรากฏขึ้นหน้าทวิตอย่างเป็นทางการของชิบะ ก็เริ่มทวิตโพสต์ที่สร้างในบัญชีชิบะเลียมในไม่ช้าก็เห็นชัดว่าชิบะเลียมตั้งใจที่จะพัฒนาชิบะให้เป็นระบบนิเวศ ที่ใช้การเข้ารหัส ที่กว้างขวางในบล็อกโพสต์ของชิบะ มีการระบุชิบะเลียมจะเป็นวิวัฒนาการเปลี่ยนผ่านของระบบนิเวศของชิบะ ระบบนิเวศที่พัฒนานี้ประกอบด้วยองค์ประกอบอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขาประกอบด้วยองค์ประกอบอะไรรวมนะคะสิ่งแรกค่ะชิบะสวมนะคะชิบะสวมนะคะและ การกระ ชิบะสวมก็คือการเปลี่ยนแบบกระจายศูนย์ดั้งเดิมของชิบะนอกจากนี้ค่ะชิบะเลียมยังรวมถึง Metaverse รวมถึงของชิบะและก็ระบบนิเวศของเกมค่ะนอกจากนี้ยังสามารถใช้ชิบะเลียมเพื่อประมวลธุรกรรมนอกเครือข่ายเนื่องจากนะคะเป็น solution layer ที่ 2 ธุรกรรมนอกเครือข่ายเกิดขึ้นนอกบล็อกเชน layer ที่ 1 และมักจะเร็วกว่าธุรกรรม chain มากนะคะอย่างไรก็ตามพวกเขายังคงบันทึกลงในบล็อกเชนด้วยวิธีที่แตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ ในเครือข่ายชิบะเลียมโทเค็น ที่จะใช้ก็คือบอนค่ะ ถูกใช้เพื่อชำระค่าแก๊สค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ค่าธรรมเนียม Ethereum แก๊สจะถูกเรียกเก็บจากผู้ใช้ Ethereum ทุกคนเพื่อชดเชยพลังการคำนวณที่ใช้เพื่อขับเคลื่อนเครือข่ายทั้งหมดนอกจากชิบะเป็นโครงการที่ใช้ Ethereum ดิฉันจำได้เลยค่ะ Ethereum นะพูดถึง Ethereum ค่าแก๊ส แพงมากค่ะ ดิฉันโอนเหรียญเหรียญหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นเหรียญที่สร้างผ่าน Ethereum ค่ะเพื่อนนะกินเงินของดิฉันไป8ดอลลาร์ค่ะนะโอนเหรียญนะโอนเหรียญประมาณหมื่นนะโอนเหรียญนะคะมี2ยอดนะที่ดิฉันโอนนะคะยอดหนึ่งประมาณหมื่นกว่าเหรียญค่ะ และยอดหนึ่งนะคะยอดเงินของเหรียญหนึ่งนะคะเป็นเหรียญที่เปิดใหม่เช่นเดียวกันค่ะแต่ดิฉันก็รอดูว่าเหรียญนี้ถ้าเข้าสู่กระทิงก็ขายทิ้งเลยค่ะ และอีกเหรียญหนึ่งค่ะ เป็นเหรียญนะเปิดใน Ethereum เช่นเดียวกันค่ะเป็นกลุ่มโทเค็นหมดนะคะกลุ่มพวกนี้ดิฉันจะถือระยะสั้นนั่นเองรอแค่กระทิงค่ะรอมันกลับขึ้นไปเหมือนเดิมค่ะคือราคาเดิมมันเคยขึ้นไปสูงและมันก็ย่อลงมาเพราะเป็นตลาดหมีนั่นเองดิฉันเข้าไปเก็บช่วงตลาดหมีค่ะและตอนนี้มันค่อยๆไต่ขึ้นไปนะคะเพื่อนก็รอกระทิงอีกรอบก็ขายทิ้งค่ะเพราะโปรเจกต์มันไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะสิ่งหนึ่งค่ะ ที่แชร์นะคะเห็นได้ชัดค่ะกลุ่มโทเค็นต่างๆรวมถึงชิบะด้วยที่ดิฉันโอนค่ะโอนไปกระเป๋าเงินไปเก็บกระเป๋านั่นเอง นะ ค่าแก๊สแพงมากค่ะค่าแก๊สแพงมากนะคะนะค่าแก๊สแพงมากอย่างชิบะค่ะกินค่าแก๊สของดิฉันไปเนี่ยนะก็เยอะอยู่นะโอนไปเก็บในกระเป๋าเงินค่ะพูดง่ายดิฉันเหรียญมันอยู่ใน เหรียญมันอยู่ใน Ethereum นั่นเองบล็อกเชนนะคะอยู่ในกระดานเทรดค่ะแต่นะมันลิงก์เหรียญมันอยู่ในกระดานเทรดแต่มันลิงก์กับบล็อกเชนนะคะพูดง่ายมันอยู่ในกระดานเทรดก็จริงแต่ตัวเหรียญค่ะ นะตัวเหรียญมันอยู่ใน Ethereum ค่ะเพื่อนนะแต่มันมีการซื้อขายผ่านบล็อกเชนนะคะ ผ่านกระดานเทรดนั่นเองเสียค่าธรรมเนียมโอนแพงจริงๆ แพงมากค่ะนะแพงมากกว่ากระดานเทรดอีกดิฉันว่ากระดานเทรดอย่าง Coinbase นะโอน20ยกตัวอย่างนะคะโอน20ดอลลาร์ กินเงินของดิฉันไปประมาณ1ดอลลาร์กว่าค่ะนะแค่20ดอลลาร์นะคะเวลาซื้อขายต่อครั้งค่ะแต่หากเป็นกระดานเทรดของ นะ Binance.USA ก็ถูกหน่อยค่ะอยู่ที่ประมาณ75สตางค์75เซนต์ค่ะถูกกว่านะคะเพื่อนถูกกว่าแต่ถ้ารวมกับค่าแก๊สของ Ethereum แล้วก็อยู่ที่ประมาณนะครับ90กว่าเซนต์นั่นคือถ้ากรณีเป็นของBinance.USA เพราะ Binance ค่าแก๊สค่าธรรมเนียมจะถูกกว่านั่นเองแต่นะคะCoinbase จะแพงกว่าเกือบถึง2ดอลลาร์ค่ะ กรณีเราซื้อแค่20ดอลลาร์คืออยากซื้อน้อยๆไม่ได้อยากซื้อเยอะเพราะว่ารอดูสถานการณ์นะคะนะปรากฏว่าค่าแก๊สแพงมากและเวลาโอนไปที่กระเป๋าค่ะแพงหนักกว่านั้นอีกค่ะเพื่อนๆนะอย่างล่าสุดโอนเหรียญนั้นนะคะประมาณ20กว่า ประมาณหมื่นกว่าเหรียญค่ะประมาณหมื่นกว่าเหรียญนะคะเพื่อน เสียค่าแก๊สไป8ดอลลาร์ค่ะดิฉันตกใจเลยโอ้โหสูงมากกว่าค่าแก๊สเนี่ย นะแค่โอนไปเก็บแค่กระเป๋าค่ะเพื่อนค่าแก๊สกินไป8ดอลลาร์แล้วนะคะนะเลยไม่โอนอีกแล้วค่ะถ้าจะโอนก็คือโอนขายมันเข้าสู่กระทิงใหญ่อย่างเดียวค่ะนะไม่โอนอีกแล้วค่ะพอดิฉันต้องการทดสอบเรื่องกระเป๋าเงินนั่นเองนะคะก็โอนจากเหรียญกระดานเทรดค่ะโอนไป กระเป๋าเงินนั่นเองมันแพงมากนะคะ8ดอลลาร์นี่ถือว่าแพงมากนะคะเพื่อนนะ เราดิฉัน DCA ซื้อเหรียญนี้ค่ะตั้งแต่มันศูนย์เยอะมากค่ะ0 3ตัวและมันก็ขับมาจนเหลือตอนนี้เหลือ0 2ตัวค่ะซื้อมันเก็บมันนะคะมันขับเคลื่อนมาเรื่อยๆค่ะตอนนี้ศูนย์มันอยู่ที่0 2ตัวค้างอยู่ที่0 2ตัวเลยนะคะโอ้โหมาเจอค่าแก๊สของอีทูเรียนกินไปนะ8ดอลลาร์นะก็เสียดายอยู่นะแต่ไม่เป็นไรค่ะรอมันทำกำไรค่ะเพราะตอนนี้มันก็พุ่งทำให้ดิฉันทำกำไรไปแล้วค่ะเพราะดิฉันไปซื้อช่วง0 3ตัวแต่ตอนนี้มันเหลือ0 2ตัวค่ะก็รอกระทิงใหญ่อย่างเดียวค่ะกระทิงใหญ่มาก็ขายไปเลยค่ะนะนี่ก็คือการแบ่งปันค่ะนะนี่ก็คือข่าวสารนะคะที่นำมาแบ่งปันในข่าวนี้ยังพูดถึงชิบะเลียมจะส่งผลต่อชิบะอย่างไรเรามาดูต่อนะคะแน่นอนค่ะเมื่อมีการเปิดบล็อกเชนก็ทุกธุรกรรมของชิบะช่วย burn ช่วยเผาค่ะเมื่อช่วย burn ช่วยเผาก็ทำให้ชิบะลดอุปทานไปได้นั่นเองนะคะเมื่อลดอุปทานก็ขับเคลื่อนราคาค่ะนะนี่ก็คือข่าวสำหรับคลิปในวันนี้ก็แบ่งปันเรื่องกระเป๋าเงินนะ อีทูเรียนสักเล็กน้อยค่ะเพราะอีทูเรียนค่ะนะมันแพงนั่นเองและเราถือชิบะอยู่เวลาเราจะโอนชิบะไปที่กระเป๋าเงินไปเช็คด้วยนะคะเพื่อนว่าเสียค่าแก๊สเท่าไหร่นะคะนะ บางคนบอกว่าฉันไม่ได้เสียเงินอะไรเลยเพราะยังไม่เคยโอนเลยนะคะอาจจะเสียเล็กน้อยก็ได้นะคะเพื่อนดิฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมของดิฉันแพงนะคะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะถูกก็ได้นะคะไม่แน่ใจนะคะเพราะไม่ที่ทดลองโอนของชิบะนะชิบะโอนดิฉันของชิบะเนี่ยโอนไปที่กระเป๋าเงินของ Coinbase เองค่ะก็เลยไม่ได้เสียเยอะค่ะแต่โอนของอีก2เหรียญค่ะอีก2นะอีก2โปรเจกต์ค่ะเป็นเหรียญอื่นที่ไม่ใช่ชิบะค่ะมันแพงมากนะคะนะเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญโทเค็นพ่อมดค่ะอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญของประเทศ ญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นค่ะเพราะมันเป็นเจ้าของเดียวกันกับนะเจ้าของเป็นแบรนด์ใหญ่ค่ะคือบริษัทเนี้ยเป็นแบรนด์อันดับนะอันดับ เขาคิดเขาผลิตเหรียญขึ้นมาและเขาเป็นแบรนด์ยี่ห้อดังอันดับต้นๆในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะดิฉันเห็นบริษัทแม่เขาเป็นบริษัทใหญ่นั่นเองก็เลยเข้าไปซื้อเหรียญนี้นะคะ เหรียญนี้ดิฉันก็จำชื่อมันไม่ได้ละนะแต่ว่ามันเป็นเหรียญเกี่ยวกับเพื่อ โลกร้อนเพื่อนะสภาพแวดล้อมนั่นเองและก็เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมานะคะเพื่อ วัตถุประสงค์ในอนาคตค่ะแต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นนั่นเองมันเป็นเหรียญของเหรียญวัตถุประสงค์ของมันในอนาคตค่ะนะดิฉันก็ยังไม่รู้เลยนะว่าเหรียญเนี้ยนะจะถือนานหรือจะถือแค่ตลาด กระทิงดีนะคะก็อาจจะเหลือไว้เล็กน้อยสำหรับกระทิงค่ะและก็ไม่ได้เก็บเพิ่มนะคะตอนนี้ รวมแล้วที่ซื้อเหรียญนี้นะก็เกือบแสนนะเกือบแสนเกือบ 100,000 เหรียญค่ะนะรวมทั้งทุกบัญชีแล้วเกือบ 100,000 ค่ะยังไม่ถึง 100,000 ดีก็อยู่ที่ประมาณ 80,000 กว่าเหรียญค่ะเพื่อนไม่เยอะค่ะซื้อมันตั้งแต่0นะ05 04 03 ตัวค่ะ03ตัวค่ะและมันก็พุ่งขึ้นมานั่นเองตอนนี้มันก็ไม่ลงไปอีกเลยค่ะรอมันลงไปที่03ตัวอีกมันไม่ลงค่ะก็เลยไม่ได้เก็บเพิ่มนะคะนะนี่ก็คือการแชร์ของดิฉันค่ะก็ซื้อเท่านี้พอค่ะรับความเสี่ยงเท่านี้พอรอมันอย่างเดียวนะคะวันนี้ก็แบ่งปันชิบะเพียงเท่านี้ค่ะการลงทุนยังมีความเสี่ยงนะคะคลิปนี้ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนตามนะคะเพราะเงิน ของท่านจะสูญได้นะคะถ้าฟังดิฉันแล้วไปเก็บตามนะคะเพราะ แต่ละคนมีความรู้ไม่เหมือนกันค่ะและการลงทุนเราใช้เงินไม่เหมือนกันค่ะดิฉันก็กันเงินที่เสียได้ยอมรับยอมที่จะถือนานได้นะคะมาลงทุนนะคะฉะนั้นค่ะนะแต่ละคนก็จะมีความรู้และก็การยอมรับความเสี่ยงที่แตกต่างกันนะคะฉะนั้นอย่าลืมบริหารความเสี่ยงของเราค่ะก็ปิดท้ายด้วยพลังจิตดีๆนะคะเพื่อนทุกความสำเร็จนะคะขึ้นอยู่กับภายในของเราค่ะภายในคือความคิดและ ความรู้สึกค่ะวิธีคิดภาวะของอารมณ์เรานะคะนี่คือหนังสือ จิตวิทยาการลงทุนเลยเขียนทุกเล่มนะเรื่องจิตวิทยาการลงทุนค่ะคนที่แพ้คนที่ขาดทุนคนที่ทำกำไรไม่ได้คนที่ออกจากตลาด 90 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่วิธีคิดอยู่ที่ภายในหมดเลยนะคะที่ทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จนะคะเพื่อนฉะนั้นค่ะหากเราอยากจะเปลี่ยนตัวเราเข้าสู่หมวดคนสำเร็จค่ะสิ่งสำคัญคือวิธีคิดและภายในของเราค่ะนะและกฎแรงดึงดูดกฎศีลธรรมของโลกใบนี้ค่ะกฎวิทยาศาสตร์เขียนไว้นะคะหนังสือ ตั้งแต่โอ้โหหลายร้อยปีเขียนไว้รู้มานานวิทยาศาสตร์ ค้นพบมานานเรื่องภายในของเราและตรงกับพุทธเราด้วยนะคะ นั่นก็คือจิตภายในเราสร้างความสำเร็จให้กับเราค่ะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนก็ขอให้ทุกท่านลงทุนประสบความสำเร็จอย่าลืมร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ